พร ให้กับทีมงานหนุ่มกทมอาวเถียรนะครับแต่ขอให้เป็นภาษาไทยนะครับบั้งไฟเดินทางมาไกล ต้องบรรยายภาษาไทยนะครับหนุ่มกทม อาวเถียร
ครับก็ขอขอบคุณทางคุณรอด จากทางคุณรอด อะไรนะคุณหง อาฉายา งานโล ครับทางทีมงานของหนุ่มกทม ขอให้ท่านขึ้นสูงสูงลงช้าๆทำเวลาได้เยอะๆคุณทำได้ไหมชีวิตน้อยสิบแฉแดขอทีมงานจงโชคดีท่าน
สาม สองหนึ่งไป้า
หนุ่มกทม ฮีรี่เลย สุดยอดครับ หมุนแต่ต้องนะครับ ข้อครับสุดยอด มาจากตะลิงสั้นนั่น
แม่ระบบระบบรองคอนี่ของท่านสุวิทย์นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ เดินทางดีและคอสู้ดีนะครับ
โอ้ข้อไตข้อสู่ดีเสียเหลือเกินนะครับพี่น้อง เกี่ยวไปเกี่ยวมาเป็นว่าเอียนอยู่ในหัวรถ อ๋อไปลุ่นครับที่กองไงครับ
เริ่มจะวางหางแล้วนะครับ
หนุ่มกทม มาจากตะลิงสั้นเลย
แม่ระบบระบบรองคอนี่ของท่านสุวิทย์นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ เดินทางดีและคอสู้ดีนะครับ
โอ้ข้อไตข้อสู่ดีเสียเหลือเกินนะครับพี่น้อง
เอ้ยจะดูผลงานท่าน
เกี่ยวไปเกี่ยวมาเป็นว่าเอียนอยู่ในหัวรถ
หมุนรวยรวยออกจากต้อง
หนุ่มกทม
ครับก็ดูกันนะครับผมก็ส่งกล้องดูดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เลขแปดสิบไม่ใช่ว่าจะเอาง่ายๆนะครับท่านดูกันไปก่อน
ครับตอนนี้
ยังไง
หางดีครับ หางดีหางดี ควันยังติดบางๆนะครับ น้ำหนักหางก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ตามที่ผมดูนะ หาง เบา
สาธุเด้อให้มีเสียตังค์เลย ผมแน่ผมแน่
เจ็ดแสนแก้วนะครับ
นิ่งมากจนเกินไปไหม
ผู้ผู้ลงทุนประทานไปไม่หลุดมือนะครับไม่รู้มันอะไรขึ้นนะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับ
อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วเอาแล้วครับไม่เห็นแล้ววัน
เนี่ยคือ เอา เขาเมฆเขาหมอก
เดินกันไปนะครับเดินกันไป
เขาเมฆ
บังไฟบัง
ทุกอย่าง พี่น้องแฟนแม่เอฟซี
เขาเมฆบ่
เออ
ทั้งสองฝั่งของฝ่ายนะครับ
ไฟเขาหลังเมฆนะครับ
โอ้ยเมฆบางใหญ่พี่น้อง
แต่ความบอกพี่เห็นนะครับ
เมฆใหญ่แห้งครับ
ถอยกล่องมาเบิ่งเมฆมั้ง
ตอนนี้
หนุ่มก
ทางแดงเป็นนักตอนนี้สองร้อยแปดสิบบันทึกขาวแจ้ง
ทม
ลังละเป็นจุดขาวแจ้งนะเบียร์ทั้งขวาด้วยกันเด้อ
ใส่เจสีบอกนะ
เนี่ยครับพี่น้องชัดเจน
แต่ที่ยังไม่บอก
ครับจากของมาอีกร้อยนะครับ
นะครับ น้ำหนักยังคงสิ่งคงว่านะครับคือเก่านะครับ
ใจนั้นนะความสนใจนั้นท่าน
ช่องไหนจำนั่นไหนจำเอกลักษณ์มันน่ะ
น้ำหนัก ยังคงเส้นคงว่าเหมือนเดิมนะครับหลุดลอดออกมานะครับ หลังจากที่บังเมฆไปโดนนะครับ
ของมันอะไรอะไรโอเค
รูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เบิ้งเบิ้งเลขที่ไล่ท่าน
รุ่นเลขสี่ร้อยนะครับทางกรรมการมานะครับส่วนกลางมานะครับ
อ่า เลขตอนนี้สามร้อยยี่สิบอีกแปดสิบนี่นะครับเป็นเลขที่ร้อยนะครับเลข
น้ำหนักดีนะครับ
อ่าชัดเจนครับเบิ้งกัน ภาพนี้เด้อภาพนี้นะครับเบิ้งข้างในก็เบิ้งมันเห็นไปบอกเขาก็ชัดเจนนะครับ
ต้นมะขามบางอีก
ข้างล่างมันติดตกนะทางนี้จะบังก็ไผ่นะ
เขาก็ไม่ว่าอะไร
มันต้องดูหลักการขาดลอยอยู่แล้ว
ก็ก็ใช่ก็ขาดอยู่แต่ข้างล่างต้องดูเพราะว่ามันจะบังก็ไผ่
ผมเอาติดก็ไม่ป่ะเนี่ย
บางก็ไผ่เหรอ
บางโพนบางโพน
ไปลงไปก่อนเนี่ยป่ะ
หมอลำครับหมอลำเชิญเลยครับ
ไม่ลำหรอก
เขาจ้างเขาจ้างเขาจ้าง
เอาติดดอก
นะ สรุปลักษณ์แบบนี้เบิ้งเลขสี่ร้อยสิบไปหายี่สิบ
ไป
เมฆมานี่ หันขวามือต้นไม้มาน่ะ
มาเบิ่งดีละในจอพี่
เอานะครับติดอีกแล้วครับ บางหันบางหันกุ้งไม่บังนะครับตำแหน่งนะ ตำแหน่งกุ้งไม่บังนะครับเอา
สูงปานนั้น
หลุดหลอดออกมาครับนี่ครับ
ทำเราอยู่กลางอากาศนะครับ
ได้ทุกวิครับได้ทุกวิ
เหมือนคุณจะเลือกแค่
ป้ายใหม่ อีดป้ายใหม่
ตามลงมา
หันมัน
ตึ้ง
<laughs>
สี่ร้อย สิบห้า
คือมาตายเบื้องหลัง
สี่ร้อยสิบห้าคะแนนนะครับหนุ่มกทม